โหมาเล่นกับเขาได้ด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยถูยังกับหมาเลยอะยังกับหมายังกับแมวเลย วันนี้พี่เพนเดินออกกำลังกายมากินแกงใต้นะ แล้วก็เลยแวะ เพื่อนเดรัจฉาน เขาเปิด10 โมง ตรงเมื่อกี้จอดรถได้ แล้วก็ตรงข้างหน้านี่ก็จอดรถได้ เนี่ยค่ะ เพื่อนเดรัจฉาน เขากำลังล้างสวนอยู่ ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะ เข้าชมฟรี แต่ว่า เขามีเหมือนคาเฟ่อะค่ะ ขนมหวานขาย เป็นแบบสวนป่ารกครึ้มเลย ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็นี่มี เป็ด มีนกแก้วมาคอ มีเขากำลังทำความสะอาดอยู่ นกแก้วลิงเน็ก ข้างในมองไม่เห็นมีสีเหลืองกับสีเขียวด้วย ทำไมเขาให้อยู่ในนี้อะเนาะเขาไม่ให้ออกมาบินในป่า ทำไมหนูไม่ได้มาบินในป่าคะ ทำไมหนูต้องอยู่ในกรงอะลูก นี่นกแก้วมาคอตัวใหญ่ๆเลย ป้าเอ๋ ป้าเอ๋ แล้วก็มีลิง ป้าเอ๋ รับอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่เขาน้องจะถูกขังไว้หมดเลยอ่ะ แล้วก็ลิงเนี่ย ป่า ก็มีในนี้ด้วย เสียงดีมากเลย เสียงดีมากเลย เอาลองอีกทีดิ โอ้โห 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 เขาดุเราหรือเปล่าไม่รู้ พอดีเมื่อกี้ ร้านยาที่พี่เพนไปซื้อ อะไรอะสปสช.อะ บัตรทองรักษาฟรีอะ โอ้ยงูหลามทองนี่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  Golden Burmese Python ตัวเบ้อเร่อเลย นอนหลับอย่างสบายอ้วนตุ๊ อ้วนตุ๊เลย ตาเอ๋ ตาเอ๋น่าสงสารจังเลยน้องต้องอยู่แต่ในกรงอ่ะ นี่นกหงส์หยก แล้วก็มีไก่จุกด้วย ไก่จุกเหมือนนกกระทาเลยอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเนี่ย ไก่จุก มีหงอน ตาเออยู่กันสองตัวเนาะ อยู่กันสองตัว แล้วก็มีคนมาดูนะอยู่ ม่อน มาโมเสสตัวนิดนึงเองดูดิ ตัวแบบใหญ่กว่าอุ้งมือหน่อยนึง มีลูกเต่าด้วย นี้เป็น ตะข่ายเหล็กให้เราเข้าไปได้นะ โอ้ย นกอะไรอ่ะ บินได้ด้วยเหรอนกแบบนี้ นกกระเรียนหงอนผู้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะบินได้ เพราะว่าตัวใหญ่มากเลยนะคะ นกกระเรียนหงอนผู้ เดี๋ยวพี่เพนให้ไปดูตัวข้างล่าง เพื่อนเดรัจฉานนะคะ มาเที่ยวกันได้เที่ยวฟรีค่ะ แล้วเขาก็มีน้ำแข็งใส มีอะไรอ่ะ เมื่อกี้ เหมือนลอดช่องสิงคโปร์น้ำตาลสดอะไรประมาณนั้นอ่ะ นี่นกกระเรียนหงอนผู้เต่าเหลืองเต่าซูคาต้ายังไม่เห็น นกพิราบก็มี แต่เป็นพิราบ หาง พิราบหางมันฟูฟู แล้วนี่นกอะไรไม่รู้สวยใช่ อ๋อเต่าอยู่ในนี้ กล้องมันจับโฟกัสที่ลวดมันไม่ยอมจับโฟกัสที่เต่า เนี่ยอยู่ในกรงก็มีอยู่ข้างนอกก็มี เต่าตัวเบ้อเร่อเลย ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย เต่าจะมาเข้าห้องน้ำเหรอลูก นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำ เอาเต่ามาเข้าห้องน้ำผู้ชายเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย แล้วใครจะกล้ามาฉี่อะจ๊ะ ตกใจนึกว่าของจริงเมื่อกี้รูปปั้น นี่ meerkat meerkat ก็ตัวนิดเดียวเองนะ ดูใน TikTok เหมือนตัวเขาจะใหญ่ตัวนิดนึง ตัวนิดเดียวเองอะลูก meerkat meerkat MEER แมวดาว ไหนเอ่ยแมวดาวไม่มี แมวดาวไม่มี โอ้ยอะไรกิ้งกือยักษ์ โอ้ยแม้กระทั่งกิ้งกือยังมีอะขนลุกอะไม่ชอบเลยกิ้งกือ นี่งูอะไรงูหลามเหรองูหลามบอล สวยเหมือนเสือเลยอะ บอล ไพทอน งูเขียวป่าจิ้งจก นี่ไก่จุก ปลาปอมปลาดัว เหมือนปลาสลิดเกาะเลย แต่สีสวยสีฟ้า โอ้ยกบอาร์เจนตินา ไม่ชัด กระจกมันเบลอ กบนะคะเนี่ยกบ อีกัวน่า อีกัวน่าอีน่ากลัวอีน่ากลัว นกจ๋า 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 นกจ๋านกให้จับไหมอะจ๋า ไหนดูดิจับได้เปล่า มาเร็วมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เร็ว โอ้ยเขาไม่กลัวด้วยอะ แต่เขาจะกัดเราไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่านะ โอ้ยถูใหญ่เลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเขางับด้วยแต่ว่าเขาแบบว่างับแบบหยอกหยอก อันนั้นแหวนลูกแหวน โหมาเล่นกับเขาได้ด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยถูยังกับหมาเลยอะยังกับหมายังกับแมวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว แอบเสียวนิ้ว <laughs> กลัวโดนงับนิ้วขาด โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่ะพอแล้วลูกเร็วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย จ๋า จ๋า จ้า อ่ะพอแล้วพอแล้ว อ่ะไม่ยอมลงด้วยนะ อ่ะลงเร็วลงลงลง ลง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  เฮ้ยน่ารักจังเลยน้องไง น้องอ่ะน้องน้องไง น้องยังง่วงอยู่ใช่ไหม น้องง่วงอยู่เปล่า น้องง่วงเปล่ามามา น้องไม่ยอมเล่นด้วย จ๋า น้องเสียงดังเมื่อกี้น้องเสียงดัง น้องเสียงดังน้องมานี่มา น้องมายืนเปล่าเดี๋ยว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  มาไหมอ่ะ มาเปล่า มาเปล่า ไม่มาน้องไม่มาเอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย โอ้ โห เสียงเขาเสียงเขา น่าพาเด็กๆมาเที่ยวมาก นี่นกตัวเล็กๆงูยักษ์เนี่ย งูหลาม ลิ้นสีน้ำเงิน อ้วนตุ๊บเลย นี่ก็งู จ๋า มาไหมอ่ะมาไหมมาไหมเนี่ย มีกล่องร่วมบริจาคค่าอาหารด้วยค่ะ ด้านหน้าเขาก็ขายน้ำแข็งใส แต่พี่แพนกินไม่ไหวแล้วอ่ะกินเป๊ปซี่แล้วก็เมื่อกี้กินอะไรวะ ขนมต้มมาจากร้านข้าวแล้ว ตรงนี้มีแมวด้วยโอ้โหแมวสีสวาดโดนขัง แล้วนกแก้วมาคอ แก้วจ๋า แก้วจ๋าทำไมตาปรืออย่างนั้นนะลูกฮะ ตาเหมือนจะหลับเลย แก้วจ๋า ผลัดกันทำความสะอาด ทำความสะอาดก้น <laughs> ดูสิคะเขาสลับกันน่ะ สลับกันทำความสะอาดให้กัน หนูโดนขังอย่างนี้อะลูก ฮะ ดูน่าสงสารจังเลย น้องโดนขังอ่ะ ข้างเว้นใช่ไหม ตัวเล็กนิดเดียว มีเยอะเลยอ่ะ หลายตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สามตัวเหรอ เมื่อกี้เหมือนเห็นมากกว่านี้ อยากจับแต่กลัวน้องจิกนิ้วขาดอ่ะ น้องจะจิกนิ้วขาดไหมอ่ะ